ขออนุญาตลงคลิปเป็นวิทยาทานนะพี่นะ
ครับ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะมีเทพบุตรตัวจริง เราหาเนื้อคู่เลยไหมพี่ จุดนี้เลยดีไหม <laughs> เออ ไม่รู้จักเทพบุตรซะแล้วนะ เออ อ่ะวันนี้จะให้ผมทำอะไรพี่ เสริม เพิ่มพลัง
ครับ ครับ
นี่ผมอัดพลังให้แล้วนะเนี่ย
ครับ
เออ นี่เขาอธิษฐานเงินความรักการงานบ้านรถองค์ปฐมท่านบอกท่านก็อัดพลังให้แค่นี้ โอเคไหมตามนั้นไหม
ครับ
พอใจยัง ถูกใจไหม ถูกใจไหม เออ นะแล้วก็เราขอเพื่อองค์ปฐมแค่นี้เราก็อัดแค่นี้ใช่ไหม ดีใจไหม เอาเฉลยหน่อยหัวเราะไปหน่อยเอาช่วยเฉลยหน่อยเอาพูดสิ เอาพูดหน่อย
เอาว่าอาจารย์รู้ได้ยังไง
เอาไม่งั้นจะได้ทางในได้ยังไงเล่าใครคิดอะไรรู้หมดแหละ จะเปิดสำนักได้ไงเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เนี่ย
ขอให้กลับไปแล้วรวยอาจารย์
ใครด่าว่านินทานี่รู้หมดเลยนะ รู้หมดอะจริงแบบรู้จริงไหม
อย่านินทาอาจารย์นะอาจารย์ได้ยินนะเนี่ย
รู้จริงไหมเนี่ย
ครับ
เขาเรียกอภิญญาหูทิพย์ตาทิพย์ เข้าใจไหม
ครับ
อธิษฐานอะไรไว้เนี่ยใช่ไหมผมก็ขอองค์ปฐมอัดพลังให้ดีใจไหมล่ะ
ดีใจครับ
ถูกต้องที่ขอไหม
ครับ
ที่ผมบอกถูกต้องไหม เออ
อันนี้
เออ อ้าว สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์
ที่หัวเราะเนี่ยอ้าวเอมี่สัมภาษณ์หน่อยที่หัวเราะเพราะอะไร
หัวเราะอะไรคะเมื่อกี้ที่ด็อกเตอร์
ก็
ตะกี้อาจารย์ทักอะไรคะที่หัวเราะอะ เล่าได้ไหมคะ
ก็ อาจารย์ก็บอกว่า คิดถึงเรื่องเงิน เรื่องคู่
อ๋อคิดถึงเรื่องเงินเรื่องคู่
แล้วก็เนี่ยประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือแบบทายตรงแม่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ชอบเลยใช่ไหมคะที่หัวเราะ
อ้าวชอบครับชอบ
ถูกใจเลยถูกใจเลย
ค่ะ
เคยเจอไหมคะแบบทักแบบนี้ค่ะทักตรงๆเลยอะ
ที่รู้ใจเราอะรักจิตเราค่ะเคยมีไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยไม่เคยเจอเลยนะคะ
ที่หัวเราะอันนี้คือตรงใช่ไหมคะในใจเรา
ครับ
ค่ะเดี๋ยวท่านก็ช่วยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอ้ารวยรวยเยอะๆโชคดี อ่ะ